เรียนคณิตศาสตร์นี่มันดีจริงๆเลยนะ อู้ หวัดดี เฮ็ดแม่งหยังอยู่ แหกตาดูซะบ้างเลย อีเย็ดแม่ อีควายหมาสัตว์เอ้ย แม่นแล้วมิกกี้ พวกกูกำลังเรียนคณิตศาสตร์นะ คณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่บ่ดี เรียนไปแม่งอีหยังก็บ่รู้ คณิตศาสตร์มันเป็นคนสำหรับของคนโง่ หน้ากูก็เป็นสิ เอ้า มิกกี้ มึงคือโง่คักแท้ มึงบ่ได้บำรุงสมอง มึงโง่ กูได้บำรุงสมองนี่มันดีจริงๆเลย เข้าใจไหม เออ แล้วหยัง แต่กูก็ฉลาดนะ กูฉลาดกว่าพ่อกูแม่มึงอีก บักคุกขี้ กูเป็นแม่งหยังมึง มึงโง่ บักโง่ บักโง่ คณิตศาสตร์ 1 บวก 1 มึงยังได้ 3 มิกกี้เมาส์ นายอยากจะลองหรือเปล่าล่ะ โอเค กูตกลง กูอยากลองคณิตศาสตร์มาโดนแล้ว ไอ้เหี้ย เอ้ย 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 อย่ามา เอ้ย ไม่ได้ เฮ้ย เงียบๆ ดู กูสินอน บักห่ามึง มึงสิเถียงกับหาพ่อหาแม่งบ่ ผมบ่ทราบว่าคุณมีปัญหาหยังกับผมครับ ฮะ กูได้กลิ่นแปลกๆนะ แม่นแล้ว มันเป็นกลิ่นคณิตศาสตร์นะ เฮ้ย กลิ่นคณิตศาสตร์แม่งนี่ อู้ ลองดมอีกดูอีห่า เฮ้ย กูสิโทรเรียกตำรวจเดี๋ยวนี้นะ ฮัลโหล 191 191 191 191 มึงกล้าปิดโทรศัพท์กูบ่ ลูกอีห่าแดกไส้มึงเอ้ย เออ บ่ฮู้ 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 มึงปิดโทรศัพท์ของกูแล้วแม่นบ่ ซั้นกูสิเอิ้นด้วยปากของกูนี่ละ ตำรวจ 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 กูมาแล้วลูกผีทางยาวเลย มีหยัง บักส้นตีนนี่ มันเมาคณิตศาสตร์ เอาล่ะ สูๆนี่ กูได้รายงานว่าสูนี่ติดคณิตศาสตร์มาตั้งแต่ตอนนี้ คุณตำรวจ ผมบ่ได้สถิติคุณตำรวจ <laughs> สงสัยบักเป็ดน้อยนี่มึง สงสัยมันสูบหนักกันนะ สมองแม่งโคตรใหญ่เลย มันตายไปตั้งโดนแล้วครับ ควายนี่ มันตายไปตั้งโดนแล้วครับคุณตำรวจ ในเมื่อสูอยากได้ความรู้ กูจัดให้ เอาไปแดก โง่ ยอดไปเลยคุณตำรวจ เอาล่ะ ถ้าสูอยากเสพคณิตศาสตร์นะ สูไปหาบักห่านั่น หัวสมองควายใหญ่ๆหั่นนะ มึงขอบคุณครับคุณตำรวจ ผมสิบ่ลืมบุญคุณคุณแต่ใด อี สูมาจัดการคุณตำรวจ กูจะจัดการพวกสูเอง มึงยิงมาโลด มึงยิงบ่ถืกหัวกูสักเม็ดหรอกลูกอีดอก เอาล่ะ สมองกู นี่ ตายแล้ว ควายเอ้ย เอาละบักกราเงา มึงคิดว่ามึงสิลาบ่ กูบ่ได้สลา กูโง่ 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 กูสอบตก กูได้ A4 A5 เว้ย เฮ้ย กูบ่เชื่อมึงหรอกนะ แต่กูก็ยิงมึงไปแล้วนะ เย้ ฮู้ สุดยอดไปเลย สมหน้าพ่อมึง ฮะ แม่นหยังอะ